สวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี ศิษย์หลวงพ่อรวยทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาดูรูปหล่อรุ่นสี่หลวงพ่อรวยปีสามเก้ากันนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ รูปหล่อรุ่นสี่หลวงพ่อรวยวัดตะโกปีสามเก้านะครับ จะมีสร้างเนื้อนวะ เนื้อทองแดง เนื้อทองเหลือง แล้วก็เนื้อเงินนะพี่ อ่าจำนวนการสร้างนี่ตามนี้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูองค์จริงกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกับเนื้อทองเหลืองกันเลยนะครับ นี่ เนื้อทองเหลือง อ่า นี่ด้านข้าง ดูความคมพี่ อ่า ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ของแท้ นี่ ด้านหลัง อ่า นี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง อันนี้ใต้ฐานนะครับ นี่ นี่ครับ ใต้ฐานต้องตอกคำว่ารวยนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เท่านั้นนะครับ ต้องตอกคำว่ารวย อ่ะ เดี๋ยวเราไปลงกล้องกัน นี่ เดี๋ยวเริ่มจากหน้าหลวงปู่กันเลย นี่ นี่นะครับ อ่า เห็นความคมไหมครับ งานต้องประมาณนี้นะครับ พระแท้ดูง่ายครับพี่ และอีกจุดหนึ่งที่ที่ต้องดูนะครับ ก็คือนี่ยันพุทธซ้อนตรงสังกติเนี่ยพี่ นี่ครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ งาน และอีกจุดที่ผมดูนะครับ คือ อ่า ระหว่างข้อศอกกับเอวหลวงพ่อเนี่ย จะไม่กว้างเกินไปพี่ จะพอดีพอดี อ่า เดี๋ยวไปดูเนื้อนวะกัน เอ้ย เดี๋ยวไปดูเนื้อทองแดงกัน อ่ะ เนื้อทองแดงเป็นไง นี่ เห็นไหม อ่า เนื้อทองแดงเหมือนกันครับ สี่ข้างนี่ จะไม่กว้างมากครับ นะ นี่ยันพุทธซ้อน อ่า คมชัดนะครับ หน้าหลวงปู่เป็นไง อ่า ชัดเจนนะครับ อ่า ใต้ฐานเหมือนเดิม
สัมพุทธชิตา
นี่ ต้องมีตอกรวยนะครับ
ยัสสัจจานิ
อ่าชัดเจน
เอมัสสะพระพุทธชิตา
อ่า
สัพพโส
โอเค
อุยวิภา
เดี๋ยวเราไปดูนวะกันบ้างครับ
สัมปัตโต
นวะเหมือนกันไหม
นรุตตโม มหาลาภัง
อ่า
สัพพสิทธิ
นวะก็เหมือนกันนะพี่
ภวันตุเต
ก็มันเป็นบล็อกเดียวกันนะพี่
สาธุ
ยังไงก็ต้องเหมือนกัน
สาธุ
อ่า
สา
เห็นไหม ดูข้างๆ สีข้างเนี่ย เห็นไหม จะพอดีกันเลยครับ นี่ จะ จะแบบไม่กว้างอ่ะพี่ โอเค นี่ยันพุทธซ้อนเนี่ย หน้าหลวงปู่เนี่ย ชัดเจนนะครับ อ่าแล้วใต้ฐานน่ะ ใต้ฐานมีรวยไหม นี่เลี่ยมกันน้ำมาจะมองยากหน่อยพี่
ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถา
นี่นี่
บูชาหลวงพ่อ
มีเหมือนกันนะครับ
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ สวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา
นี่ โอเคครับ
ปัดเป่าความจน วอนพ่อช่วยดล
ดูไม่ยากพี่
ให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับการดูรูปหล่อรุ่นสี่ปีสามเก้า
ให้สมคำว่า ศิษย์หลวง
ถ้าพี่ๆชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไร เดี๋ยวมาพบกันครับ สวัสดีครับ
ฝากใจ